ดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ สู่ช่องไม้เมืองภูฟ้ากันนะครับ วันนี้เราจะมา โจตั๊กแตนกับผีเสื้อกันนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย แต่ไม่ใช่เหยียบ รอบที่แล้วนะ
เอามากินนี่เดี๋ยวพี่พอพอแล้วเดี๋ยวไม่อยากดูน้องก่อน
ถ่ายคลิปอยู่เฟ้ย นี่ตั๊กแตนกับผีเสื้อแต่มันไม่เห็น งั้นเดี๋ยวจะเอาออกมา ดูดิ ชอบมากนะคะ ก็ก็ตัวเล็ก ต้องเรียกว่าตัวเล็กแล้วก็ ก็สลัดออกสลัดนี่ เนี่ยอันนี้เป็นวิธี ทำให้ผีเสื้อนะครับ ทำให้ผีเสื้อ อันนี้เราเหมือนแบบ จะบอกอยาก มันเป็นเรื่องสำคัญมากๆสำหรับ คนที่กำลังจะเลี้ยงผีเสื้อ มันไม่สามารถหา ซื้อเลี้ยงผีเสื้อได้นะคะ ต้องหาตามธรรมชาติเอาแต่อันนี้อยู่ดีๆมันก็มาเกาะผม ผมก็เลยเอามันมาเลี้ยง และวิธีเลี้ยงผีเสื้อคือ ไม่ต้องมีตั๊กแตนอยู่ด้วยก็ได้แต่อันนี้ผมเจอตั๊กแตนก่อนเนี่ย เลยเอามาใส่พอดีแล้ว วิธีการเลี้ยงผีเสื้อเข้าสู่โครงการที่เรากำลังจะพูดกันนะครับ เข้าสู่โครงการที่เรากำลังพูดกันนั่นก็คือการเลี้ยงผีเสื้อการเลี้ยงผีเสื้อต้องมี ทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เราสู่ช่องไม้บุกูฟ้าและวันนี้เราจะมา โชว์ผีเสื้อและบอกวิธีการเลี้ยงผีเสื้อกันนะครับและก็สอนวิธีการ นี่การเพาะผีเสื้อให้ได้เยอะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยดิว กู ปะอันนี้อันนี้อยู่ในห้อง ยายนะ นี่ผีเสื้อของเราอยู่ไหน ผีเสื้ออาจจะมองไม่เห็นนะครับ ก็ต้อง เอาตัวน้องออกมา เอาน้องอยู่ไหนเอาน้อง โอ้ยลำบากคอยบอเดอร์ไปอีก เบิร์ดปิดฟังด้วย คอยบอเดอร์นี่คอย คอยมันช่างเบอร์จริงๆ คอยบอช่างเบอร์
เปิดแอร์
ครับเอา
หนึ่งน้องก็ส่งไป
แต่มันขอเป็นมือถือก่อน อยาก วิธีการให้ผีเสื้อมันเชื่อง ต้องให้มันเห็นเรา เดี๋ยวแป๊บนึงกล้องอาจจะมืดไปหน่อย โอเค เพราะว่าเราปิดฝากล่อง โอเคโอเคมาแล้วมาแล้วนี่ผีเสื้อเรา นี่อยู่นี่โอเค ปล่อยมันไปก่อนนี่ปล่อยมัน ปล่อยมันไปก่อน น้องผีเสื้อพิว น้องพิว ช่วยคอยด้วย น้องนอน พี่น้อง ไป อยู่ตรงนี้ก่อน น้องอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวปล่อยน้องก่อนปล่อยน้องไว้ตรงนี้ก่อน โอเคมาได้เวลากันบอก แป๊บนึงก็กล้องอาจจะมีมือผมไปด้วย วันนี้วิธีการเลี้ยงผีเสื้อกันก็คือ เราต้องเอาใบไม้ที่มีดอกอะไรก็ได้ เอามาให้หมดดอกอะ ดอกมาเยอะๆก็จะทำให้ผีเสื้อของเรานั้นสามารถกินเกสรในนั้นได้ และต้องเด็ดมาอย่างเป็นกิ่ง ไม่งั้นน้องผีเสื้อของเรา จะไม่มีอะไรกินและตายในที่สุด วิธีการเพาะผีเสื้อก็คือ ต้องจับผีเสื้อ ธรรมชาติคือตัวเมียกับตัวผู้มาเพาะเพาะเพาะให้มันผสมพันธุ์กันอะให้มันเยอะๆเยอะๆแล้วค่อยเอาตะกร้ายากร้าแต่ถ้าคุณเลี้ยงไม่พอคุณก็ต้องปล่อยไปในธรรมชาติ โอเคไหมครับโอเค วิธีการเลี้ยงผีเสื้อก็ แค่นี้แหละโอเค และเดี๋ยวอีกอย่างบายคือ นี่ครับ ไม่ได้จับมาอย่างธรรมชาตินะ นี่วิธีการจับมันยากมาก คือ เราต้องนี่อันนี้ ผมอันนี้คือผมจับมาจากธรรมชาติแต่ ผมเคยเห็นมันมันก็เลยมันก็เคยเห็นผมมาตั้งนานแล้วมันก็เลยจำผมได้เออ ก็เลยเหมือนแบบ อะไรนะ ก็เลยเหมือนแบบมันคุ้นเคยกับเราอะ เหมือนหลานแล้วอะที่ยังไม่เคยเห็นหน้าเราสักวัน จนหลานเห็นหน้าเราใช่ปะ หลานก็คุ้นเคยกับเราเป็นพันๆปี จนถึงเราตายหลานก็จะร้องไห้เพราะว่า ปูตาย ไม่คลิปนี้ไม่มีคำหยาบนะครับเพราะเป็นคลิปสำหรับ เด็กเพิ่งเกิดเด็กเพิ่งเกิด อืมเอืมบ้านผมเลี้ยงมีหลายอย่าง หลายอย่างนะครับ เออนี่อีกอย่างหนึ่งคือ ผมเลี้ยงผีเสื้อสองตัว แต่เห็นตัวเดียวคืออีกตัวหนึ่งมันหนี เดี๋ยวนี่ครับ วิธีการเลี้ยงผีเสื้อก็คร่าวๆประมาณนี้แหละ เดี๋ยวคลิปไหนที่เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมาถ่ายใหม่นะครับ คอยดูตอนเย็นได้เลย แต่ อย่าลืมกดติดตามด้วย แต่ยังไม่จบยังไม่จบขอโทษขอโทษทีขอโทษ ที แป๊บนึงเล็บมา เนี่ยอะไรตอนที่จ้า ออกออกมันมาทีสิฟ้า เฮีย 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 ผมมีเพื่อนหลายคนมาก เลยในชั้นเรียนผม แต่ผมจะไม่แกล้งเรื่องของตัวเองแต่ผมเป็นหัวหน้าเล็ก แต่ผมเป็นหัวหน้าใหญ่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นตัวก้มกันที่นะ เป็นหน้าใหญ่สุดอะต้องผ่านอะไรมาเยอะมาก จะได้เลื่อนขั้น เลื่อนขั้นแล้วต้อง ผ่านวิธีการออกมาก่อนเช่นนี้ สมมติว่าคุณออกทีวี โดยไม่มีใครเห็นจ้า แล้วคุณหน้าคุณสั่งให้ทำอะไรแล้วไหม คุณไหวแกล้งผมมา โอ้ ถ้าใครอยู่กับผมตอนนี้ ไปชั้นเรียนของผม ผมกำลังจะขึ้นปหนึ่งไง ผมกำลังจะไปผสมสาธิตปหนึ่ง ใครที่อยู่นั่นแล้วดูช่องผม
เอามาพวกมากินเถอะลูก
แป๊บหนึ่งไม่ปล่อยแม่แม่แม่ แค่นี้ก็จบไปก่อนนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะ
แม่มาเลย เดี๋ยวเขามืออยู่นี่เด็ก
ขอกินข้าวกัน บ๊ายบายแป๊บนึงเดี๋ยวก่อน
นี่ของมืออยู่นี่
จุย